สวัสดีครับมาดูตอนฝนตกนะครับผม ฝนตกปั๊มก็ยังทำงานครับผม โดยใช้อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์สองแรงครับผม สุดยอดเลย ครับ ขนาดฝนตกนะครับเนี่ยน้ำในขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าฝนจะมีน้ำน้อยครับ อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์สองแรงใช้กับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ โอ้โหขนาดฝนแรงนะครับฝนแรงจริงครับโอ้โห ฝนแรงจริงฮะ ปั๊มทำงานเฉย ขอให้มีแสงเพียงน้อยนิด ปั๊มสองแรงทำงานได้ครับ ใช้กับหกแผงครับ สบายครับ ไปดูอินเวอร์เตอร์ครับผม อินเวอร์เตอร์เป็นไงมั่งครับโอ้โหอินเวอร์เตอร์ ของเรา อินเวอร์เตอร์นี่นะครับอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ที่ขับปั๊มสองแรง สองนิ้ว อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์สองแรงครับผม ใช้กับโซลาร์เซลล์หกแผงครับผม ไม่มีร้อนครับ จับซิงค์แล้วปกติครับผมโอ้เย็นสบาย ทำงานเฉยครับผม โอ้โห ขนาดฝนยังทำงาน นับนับภาษาอะไรคนจะไม่ทำงานครับ อ่าครับผม อ๋อ ครับผม เดี๋ยวเดินไปดูปั๊มครับ ปั๊มทำงานเถอะ โอ้โห ปั๊มทำงานเถอะ น้ำแรง ฝนตกแดดออก ตอนนี้ประมาณห้าโมงแล้วครับห้าโมงห้าโมงครึ่งเกือบหกโมงแล้วครับ อินเวอร์เตอร์นี่สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับ ห้าโมงครึ่งนะครับเนี่ย อืม ดูแผงครับแผง โอ้ยฝนตกดี แผง แผงโซลาร์เซลล์ครับ โอ้ ขอบคุณครับผม ตกแรงมากครับผม